อะไร วันที่ห้าเมษายน
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับมูนในเกม The Exocist กันแล้ว
ดาวเป็นคนเนี้ยดาว
ซึ่งมูนจะมา
ดาวมันเป็นคนเนี้ย
มาวิธีแก้
มันเป็นคนเนี้ยเรา
แก้ งั้นมูนจะมา เล่นวิธี งั้นมูนจะมาขอบอกวิธีแก้ปริศนาเกมนี้กันเลย ซึ่งเกมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โอเค งั้นมูนจะมา จริงๆมูนเล่น tutorial ผ่านแล้วล่ะ
อะไรวะ
งั้นจะมาลองแก้ปริศ จะมา
อาจารย์
ขอบอกเลยว่าจะมา
อาจารย์อาจารย์โฮ
บอกวิธีแก้ปริศนาเลยล่ะค่ะ แก้ปริศนาอีชั้นแรก เดี๋ยวย้ายปุ่มก่อน โอเค ไปเลยกันเลย อุ้ย
อะไรอะไร ไม่ชอบ
โอเคเมื่อเรามา
อะไร
เมื่อเรามาถึงอีชั้นแรกแล้วก็แค่ มันจะต้องไปอีห้องนี้นะ
เพื่อ
ซึ่งเราจะได้ดิน ได้ยินผู้หญิงร้องไห้
มันโหเนี่ยขวัญใจชื่ออะไรวะ เท
โอเค เหมือนเราจะต้องมาอีห้องนี้ปะ
เพื่อ อุ้ย
จำผิด อ้าวไม่ใช่ มีมารยาท
โอเคใคร
อ๋อ อีห้องนี้
ใครใคร ใครไม่ได้จะรู้
เราก็แค่มาคุยกับมัน
สล็อตตี้เฮ้ยรู้จักสล็อตด้วยเหรอ
โอ้โอ้ขอโทษ สลิปสลิป ขอโทษนะ
เย่
ฉันขอโทษ มันให้เรามาคุยกับเจ๊คนนี้แล้วก็ไปหากุญแจมา
อะไร
เอากุญแจ รับกุญแจจากผีแล้วก็ไปหากระจกมาให้มัน
รู้จักสล็อตด้วยเหรอ
โอเค
โอ้ให้ตายเถอะ
ซึ่งห้องก็ อาจจะใช้เวลานะ
ปิดตูข้างแบบนี่ไงแคปเจอ
โอ้ มีอะไรกำลังคืบคลานเข้ามาเปล่า
หน้าบานเชีย
เราก็จะเจอกับอีเจ้านี่ ไม่รู้มันมาได้ยังไง โอเค
ใครอยากรู้ว่าคนคนให้กล้วยไม่ต้องมาคุย
มา เมื่อเรามาถึงห้องนี้แล้ว
ไปไปไหนเพิ่งเพิ่ง
โอเค ใช่ห้องนี้ปะ อ้าว จริงด้วย
ใครวะเนี่ยใครเนี่ย
เรามาดู เจออะไรบางอย่างเราก็แค่
อยากรู้ใครวะ
อืม
ไหนดู
ให้เรามาอ่านโน้ตตรงนี้ก่อนนะ ถ้าใครยังไม่รู้ โอเค
ทุกคนเป็นเที่ย
เจออะไรบางอย่าง
อะไร
จัน น่าจะเป็น January สิบ January วันที่สิบ มกราโอเค
อะไรมึงก็
มาเราจะต้องไปหากุญแจล็อกเกอร์มาเพื่อปลดล็อก
เท่อยู่แล้ว
ล็อกเกอร์นี่แหละ โอเค
จับฆ่าข่มขืนได้ไหมฆ่าข่มขืน
มา ซึ่งซึ่งกุญแจล็อกเกอร์เราก็ต้อง นี่เลย เจอแล้ว กุญแจล็อกเกอร์ เก็บ แล้ว แล้วเราก็กลับมาที่ห้องเดิม
ยี่สามมามึงไปทำอะไรถึง โอ้โหเดี๋ยว
ซึ่ง ซึ่งก็ อ้าว ไม่ใช่ห้องนี้ ขอโทษ ขอโทษ ผิด อีกแล
ใครใครใค้รไม่ถึง
ว โอเค มา ซึ่งเจ๊คนนี้ชื่อว่าอูฮีนะ
ไหนวะ
ที่เราเล่นอยู่อะ
ไหน
อันนี้ปะ อ้าวไม่ใช่
ไหน
เอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่เห็นนะโอ้
อ๋อใช่ อันนี้จริงด้วย
โหที่ขอเฟซไปด้วยว่ะ
โอเค มาเราขายแล้วเราก็แค่
ที่ให้กล้วยใช่ไหม
enter
เป็นเป็นดี
ได้กระจกมาแล้วเราก็แค่เอาไปให้เจ๊ผู้หญิง
โอ้โห ให้กล้วยปลูกเป็นไร่เลยให้ตายเถอะ
เมื่อเราเอาไปให้แล้วมันก็จะปลดล็อกห้อง
เมื่อกี้เลย
ก็ไม่ต้องบอกเลยว่าใครมาทำสีน้ำหก
ไม่ใช่ตอนแรกอะตอนที่
โอเค
เปิดกล้องนะ
เมื่อเราได้กระจกมาแล้วเราก็แค่เอามาให้เจ๊ผู้หญิงคนนี้เลย
ใคร
โอ้ขอบคุณนะมันของขวัญ
ใครดูหน้าเลยดูหน้าจดจำอะ
ของขวัญอะไร ตาดาม
ใคร เอ้ยดูหน้า
หืม นั่น
ดูหน้าดิดูหน้าดิ
ได้ห้อง มันจะปลดล็อกห้องให้
เออ
โอ้ อะไรกันวะเนี่ย
ทำไมเห็นเน็ตไม่ดีโอ้โห นี่ double tap
โอเค
โอ้โห เฮ้ยเน็ตเน็ตไม่ดีกระตุกอะไรวะ
มันจะปลดล็อกห้องให้ แล้วเราก็แค่ไปที่ห้องนั้นเลย
รั่วอะไร
ที่มัน
โพสตั้งนานแล้วเธอ
ห้องที่มันปลดล็อกกันแหละ
โพสตั้งนานแล้ว
ใครมันมาดูเป็นต่อแถวนี้วะ
แต่เด็กดีๆวิชาอะไรวิชาอะไร
เราก็จะได้เสียง ได้ยินเสียงคนดูเป็นต่อ
คอยวิชาเอกนี่คืออะไร
มันจะเป็นอีห้องนี้ไหม
เออส่งมาส่งมาดิส่งมาดิเออส่งมาดิ
โอเคมันเราจะต้องหาอะไรมาตัด เอาไม่ใช่ห้องนี้
เออไป เออ
ห้องไหนวะ
ให้กล้วยเลย
อ๋อ ลืมไปเลย
พันดีนะพันดี
ผิดอีกแล้ว
นายกล้วย
ซึ่งถ้าใครไม่มั่นใจก็เซฟไว้ก่อนเลยนะ
ดุ
คือจริงๆมูนเล่นไปถึงชั้นสองแล้วล่ะ
ดุจังเลยให้ตายเถอะ
แต่แม่งไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง
ไม่รู้นะเป็นใคร save ดิ save ดิ
โอเค
เออ เออ
วิธีผ่านชั้นแรกก็ค่อนข้างจะ อือฮึ ลืม ลืมอะไรไปอย่างเลย Freshman โอ้ ทำไมกุญแจมาอยู่ตรงนี้ล่ะ พี่ก็ไม่รู้ หนู หนูก็ไม่รู้นะ หนูก็ไม่รู้สิคะ ออนนี่ โอเค ฮิฮิฮิ หือ นั่นอะไรน่ะ มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้อีกแล้ว หือ นั่นอะไรน่ะ ยินดีต้อนรับ คำมาเล่นกันเถอะ <laughs> ไม่เล่นลัก สภาพแบบนี้ คือไม่รู้คิดไงมาอัดตอนกลางคืน ตอนสี่ทุ่มห้าทุ่ม โอ้โห ห้องนี้ปะ เอาไม่ใช่ ห้องไหนวะ อ่าฮะ อ๋อ ห้องเดิม ขอโทษ ขอโทษ ผิดอีกแล้ว ไม่ใช่ อือฮึ คือ คือชั้นสองนี่บอกเลยว่า ปวดตับมาก อ่าไม่ใช่ห้องนี้ อ่ะ ห้องนี้ปะ อ่า ห้องนี้จริงด้วย เมื่อเราจะต้องเอากรรไกร กรรไกรที่มีแต่รอยเลือด เก็บ <laughs> พี่ป๋องอยู่ไหนอะพี่ป๋อง พี่ป๋อง โอเค มันเหมือนมันจะมาที่ห้องนี้นะ มา แล้วก็อย่าเพิ่งไปสนใจมัน <laughs> ใครมันมาทำสีน้ำหก ว่ามันแล้วเรา เมื่อเราเข้ามาห้องนี้แล้วเราก็แค่ เอากรรไกรมาตัด โอเค <laughs> ใจเย็นๆนะลูก คุณผู้ชมคิดว่าถ้าออกไปจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ฉันจับคุณได้แล้วล่ะ หืม มันก็จะมีวิญญาณประจำห้องของมัน มันก็จะมีดาวประจำห้อง แล้วมันก็จะมาฟุบเรา เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อะไร อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย ฮะ ไม่มีกล่องสมบัติ อะไรกล่องสมคุณทรัพย์ <laughs> มึงใครมันมาดูเป็นต่อแถวนี้วะ โอ้ มันคงไม่เป็นไปตาม คิดอะไรก็คงไม่ใช่ตามแผนหรอ ถ้าอยาก ถ้าคุณอยากได้คุณก็เข้ามาสิ โอ้โห โอ้ ไฟดับ ฉันคงต้องพึ่งก๊อบดิ้นไลท์แล้วสิ เสียตังค์ โอเคตั้งที วินาทีเดียวเท่านั้น อ๋อ อันนี้เป็น โอเค ขออภัย ขออภัย วินาทีเดียวเท่านั้น มึงเล่นดับเลยเหรอ จุดจุดนี้ เสียว วายคาร์หก เธอดูนะ โอเค เอ็ม เราต้องไปหาของขวัญมาให้เจ๊ผู้หญิง เราต้องเอาของขวัญไปวางให้ห้องที่มันมีโต๊ะหักอยู่ โอเค มาเลยกันเลย เมื่อเรามาตรงนี้แล้ว คือถ้าใครไม่มั่นใจก็เสร็จ
เป็นไรจอง
โอเค ถ้าใครไม่มั่นใจก็ โอเค มันจะมีประตูที่ปลดล็อกไว้อยู่ อ่ะ อ๋อ อีกอย่างเกมนี้มันจะ ถ้า คือถ้าเรา ก็คือถึงแม้เราว่าเราจะโดนผีไล่หรือว่าอะไรไล่นี่ มันจะไม่เป็นไร เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูดีมาก เก็บของขวัญ อือฮึ มันจะไม่แปลนะ โอเค ขอบคุณ ซึ่งเราจะต้อง โอเค มีส่วน มีส่วนผสม มีเศษส่วนผสมตกอยู่ตรงที่พื้น เก็บ ผ่านชั้นแรก เฮ้ย เฮ้ย ขนาดเล่นผ่านไปแล้วนะ ยัง เพิ่มลูก โอ้โหเฮ้ย คิดได้ไงมาอัดเกมผีตอนกลางคืนวันเนี้ย เออ เอาของมาให้แล้ว หึ ได้เบอร์โทรศัพท์มา แล้วก็เอาไปให้ห้องนี้ใช่ไหม โอเค มา โอเค แม่เรา ได้มาแล้วเราก็ให้มันเลย คลาสสี่ ไปที่ห้องสี่เหรอ First Man ห้องสี่ อันนี้ไหม อาจจะจำไม่ได้ก็ต้องขออภัย โอเค เมื่อเราได้อันนี้มา อันนี้ห้องสาม สอง หนึ่ง สาม มันจะเป็นอีห้องนี้นะ โอเค ถ้าใครไม่มั่นใจก็ เอ๊ะ โอเค แป๊บนะ อ๋อ ห้องนี้ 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 โอเค เราก็จะได้กุญแจไปสู่ชั้นสอง โอเค เก็บ ตัวละครตอนตัวละครที่เราเล่นเป็น อ้าว แล้วมันก็ไปแล้ว โอเค แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็เซฟไว้เลยนะ งั้นจะ โอเค ในเมื่อเราได้ความสำเร็จของเรามาแล้วเราก็แค่ อ่าฮะ เราก็จะ และนี่ก็คือมา โอเค แล้วแต่จากนี้ไปเราจะโดนอีมือแดงมันมาไล่ โอ้โห ไม่ต้องบอก จากนี้ไปเราก็แค่ วิ่ง โอเค วิ่ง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  แล้วเราก็วิ่ง แน่จริงก็ตามให้ทันดิ มือเวน บ๊ายบาย ลาก่อย ฮูฮูฮู บ๊ายบาย แล้วก็ ก็จบกันไปแล้วกับสำหรับ ไม่ ก็จบกับ ก็จบไปแล้วกับสำหรับ ก็จบไปแล้วกับวิธีผ่านชั้นแรก โอเค ยังไงก็ต้องขอ ก็ก็ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ Goodbye.